สวัสดีครับ
โอเค อันแล้วอันแล้วอันแล้วพูดเลยอันแล้วเนี่ยเห็นไหม
สวัสดีครับ
อันแล้ว
กับผมเด็กชายรัชพลรัชพลเหล็กไหล อยู่มสองมสามนะครับ
หมดแล้ว
อยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนเสนารังสรรค์นะครับ ทำช่อง TikTok ชื่อคิริโตเทพตูสองพันยี่สิบสองนะครับ ถ้าว่างๆเนี่ยก็ไปกดติดตามด้วยนะครับ ทำทั้งอนิเมะมาสเตอร์อุลตร้าแมนครับ ถึงอยากให้ถึงผมก็อยากรีวิวของได้บ้างแต่ก็ เอาเถอะนะบ้านผมมันไม่ได้รวยอยู่แล้ว ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวก็ ก็ก็ไปก็เชียร์เชียร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอา เอาให้ถึงคุณ เอา เอาคุณรับผิดพลาดครับไม่พูดอะไรเลยครับเห็นผมผมพูดนานแล้วนะครับเนี่ย
เออไม่เป็นไร
เจ็บคอนะครับช่วงนี้ไม่สบาย
เองเองเองพูดไปเรื่อยๆอ่ะ
ระวังเจ็บคอนะครับช่วงนี้พรุ่งนี้ใกล้จะเปิดเทอมเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้โรงเรียนจะเปิดนั่นเนี่ย มีนะครับนาการทำยังครับ แล้วก็ ถ้า เอาจริงๆนะครับคนติดตามเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมไม่ว่า เอ่อแต่ถ้าหากว่า เป็นล้านหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรไหมเนี่ยคนติดตามได้หนึ่ง
ได้เงิน
หืม จริงเหรอครับไม่น่าจะใช่
ได้เงิน เอาจริงมันได้เงิน เหมือน YouTube เลยอะ TikTok เนี่ยก็
ถ้าใครรู้เนี่ย
ทำงาน
อืม
เหมือน
แน่นอนนะครับ
กับ YouTube แน่นอนถ้าผู้ติดตามถึงล้าน รับประกันได้เลยว่าทุกคนเนี่ยจะได้เงินล้านติดมือแน่นอน รับประกัน
จริงเหรอครับเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยแล้ว ช่องติ๊กช่อง YouTube ของคุณนี่คืออะไรกันแน่เนี่ยเห็นชวนผมมาคุยตั้งนานเนี่ย
ส่วนช่องของกับผมเนี่ยก็คือช่องอยากได้ ใช่ไหมนะครับผมหรือ
ใน TikTok หรือ YouTube ครับ
ไอดี หืม
ใน YouTube หรือ TikTok ครับ
TikTok
หรือว่า YouTube เออแต่ว่าไปเนี่ยครับ นี่บ้านคุณเลี้ยงมาใช่ไหมครับผมเห็นใน
อืมไม่ครับ เป็นแมวจากบ้านอื่น
เอาแมวใครครับ อ๋อเราขโมยบ้านคนอื่น
มันใช่ไหมเนี่ยฮะมันใช่ไหม
ต้องขอประทานโทษด้วยครับผมเพิ่งรู้ครับ
เอ๊ะ
แล้ว ช่อง YouTube ชื่ออะไรนะดูแล้ว ขอขอ เชื่อ
YouTube หรือ TikTok ดี
ครับ YouTube ครับ YouTube TikTok รู้เลยครับ YouTube นะ
อ๋อ อ๋อ YouTube อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เสียงไง เสียงอะไร ไอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เสียงผมครับ ตอมรองตรองเกอร์
อะไรวะ
เอาแน่ๆนะครับถ้าว่าผมไปบ้านของรับพิพัฒน์นี่ผมจะพากย์เสียงแทนคุณรับพิพัฒน์ให้หมดเลยครับ พูดแต่ในคอมในคอมเมนต์ใน TikTok อย่างเดียว พอมาถึงตอนนี้ก็พูดแล้ว ไอไอตอนนี้อัดวิดีโอหรือเปล่าเนี่ยตอน
อัด
อัดเสียงตอนนี้
อัด อัด
อ๋อ ไปเนี่ย
โอเคครับ ใน YouTube ของกับผมเนี่ยก็คือน้ำชาสายฟ้า เก้าเก้าเก้า Studio นั่นเองนะครับ
ช่อง TikTok ของผมคือ ผมคือ
สองสาม ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับ
เมื่อไรจะเอา แล้วเมื่อไหร่ช่องคิดเทตูสองยี่สองจะรีวิวให้สักทีครับเนี่ย เอาจริงๆว่าผมก็ไม่ได้รวยนะ
รอ รอให้มึงรวยก่อนนะมึงค่อยพูด สัตว์เอ้ย มีอะไรจะพูดอีกไหม
อืมนั่นก็คือ ใครก็ได้เรียกรถตำรวจไปไปพักสักทีครับ
เอาเหยียดแม่ม มาจับกูเฉยเลยเหี้ย
ไม่ต้องหรอกเราคอมเมนต์แบบนี้นะเรียกรถตำรวจให้ไปจับอ่ะ ไม่ต้องหรอกข้อความแบบนั้น
เหยียดแม่ม
นี่ในพิมพ์ นี่นะเขาไม่ได้ นี่ไงคอมเมนต์ไปแล้วเนี่ยให้เรียกว่าตำรวจมาจับ เป็นไงล่ะ
คลิปไป
ใครก็ได้เรียก คลิปของนะ เนี่ยกดติดตามเขาด้วยสายไปทัน ร้อยสามสี่รอมันเรียกตันเนี่ย
มีอะไรจะพูดอีกไหม
นี่ไง เอ๊ะทำไมถึงนี้มันน่าตาคนว่าอยู่ เอ๊ะผม ถึงนี้มันน่า
วะ
อาคงไงครับ
อ๋อ
อาคงอาคง
มึงอย่าเปิดมัน ติด ลิขสิทธิ์ไอ้บ้า
การเก็บไข่ ทำแล้ว ที่ต้องใช้สี อืมได้เห็นหน้าจอไหมเนี่ย
ไล่หมาเอ้ย
หน้านี้ ได้รู้ตัวเขาเนี่ย รู้จักไหมพิมพ์
ฮะ
รู้จักไหมเอฟเฟกต์หน้าเนี่ย
รู้ จะ
อุลตร้าแมนฮีโร่
หยุดอัดคลิปเลยไหม
แง่กระถาง
ไม่ คอมอ่ะ
ไม่จะแบบว่าเรากำลังถ่ายคลิปเหรอ
เออ
เอาก็ได้ เบื้องหลังรู้จักไหมเบื้องหลัง
หนึ่ง สองสาม